พี่เขากำลังจับหอยเนี่ยพี่
ครับผม
ออส
ครับผม
พี่ออสนะสวัสดีคร
สวัสดีคัรับพี่สวัสดีครับ
บ วันนี้ผมนำทุกท่านมาที่ ตำบลโกโกนะครับอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีที่นี่มีผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับหอยครับก็คือพี่ออสเนี่ยนะฮะทำมาสักระยะหนึ่งแล้วไม่ธรรมดา
ครับผม ใช่ครับ <laughs> ครับผม
นะชื่อเสียงตัวนี้กำลังดังมากๆทั่วประเทศเพราะว่าจำหน่ายทั่วประเทศนั่นก็คือที่ถืออยู่คือหอย
ผมยักษ์รัตนะนะครับ
หอยขมรัตนะ
ใช่ครับผม
ค่อนข้างจะมีเหรียญเลยมีพิสูจน์เลยเนี่ย คือใหญ่กว่าเหรียญสิบอีกประมาณ สี่ถึงห้า เท่า
ใช่ครับผม
ขนาดนี้กำลังเป็นไงฮะ
หอยที่นี่เนี่ยครับ
ครับ
เป็นที่ต้องการของ ทุกคนพี่เพื่อไปเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์และเป็นอาชีพเสริมให้แต่ละคน
ครับก็น่าสนใจครับเป็นอีกอาชีพหนึ่งวันนี้ที่เรามานำเสนอผ่านรายการทาง
แต่ครอบเรือน
Wanon Channel กันนะครับอยากให้เล่าให้ฟังด้วยว่าเริ่มต้นมายังไงครับ
เริ่มต้นนะครับ เริ่มจากทดลองเลี้ยง
ครับ
ก็หามาหมดเลยพี่ดูทั้งปูดูทั้งจิ้งหรีดดูอะไรอย่างนี้มาหมดเลยแล้วมาสะดุดที่หอยชนิดนี้
ครับ ครับ
ลองทดลองเลี้ยงสั่งก็เลยสั่งมาจากหนองคายพี่สิบตัว
อืม
ซื้อทดลองเลี้ยงมาสิบตัว ทดลองเลี้ยงอยู่สี่เดือน
ครับ
เลี้ยงแล้วสังเกตว่ามันไปได้มันโตไวมันออกลูกดีออกโตไวแล้วเนื้อมันกินดีรสชาติดีพี่ไม่ขมไม่คาว
อืม ครับ อืม
คิดว่าไปได้ผมก็เลยมาขยับเลี้ยงเรื่อยเพิ่มเรื่อยๆพี่
ปัจจุบันนี้ใช้เวลาในการเลี้ยงสักประมาณกี่กี่เดือนแล้วฮะ
ตอนนี้ตอนนี้ได้เท่าไหร่ ตอนนี้สิบเดือนแล้วพี่ที่เปิดมาสิบเดือนสิบเอ็ดสิบเอ็ดเดือนประมาณนี้ครับ
สิบเดือนแล้ว ขยายอย่างต่อเนื่องนะครับยังไม่ถึงปีมีลูกค้าทั่วประเทศ
ใช่ครับผม ครับผม ครับผม
นะสั่งทางออนไลน์นะครับส่งกันทุกวันเลยนะ
ครับผม
แพ็คกันแบบนี้เลยตัวตัวต่อตัวก็ขาย
ใช่ครับหนึ่งตัวก็ขายพี่
ตัวละ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับหนึ่งร้อยบาทครับผม
โอ้โหสร้างรายได้วันนี้มาไม่ธรรมดาทีเดียวครับเกษตรกรไทยนะถือว่าเป็นผู้ที่ทดลองในการเลี้ยงนะหลายๆอย่างแล้วมาสะดุดที่หอยขมรัตนะ
ครับผม ใช่ครับพี่
นะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรน่าสนใจขนาดไหนเล่าให้ฟังนิดว่าตรงนี้ที่เราอยู่บ้านเลขที่
ตรงนี้จะอยู่ที่ สิบเก้าทับหนึ่งนะครับ หมู่สี่ตำบลตะโก อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีครับผม
เราไปดูวิธีการเลี้ยงและการแพ็คของส่งของกันดีกว่าครับ
อันนี้ไม่ใช่หอยสังในสังทองนะครับ
ครับ
เป็นหอยขม เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ จากแม่น้ำโขง เชื่อไหมครับว่า หอยตัวเดียวมีเพศสองเพศอยู่ในตัวเดียวกัน
ครับ
ลักษณะจะเหมือนไส้เดือน คือไม่มีการผสมพันธุ์กับตัวอื่น ผสมพันธุ์ในตัวของตัวเองครับ
มันครั้งหนึ่งมันแล้วแต่ตามไซส์นะพี่เนาะอย่างไซส์ที่ผมจับก็เป็น สี่ถึงห้า เดือน ก็จะให้ลูกอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวจะประมาณนี้
มันจะออกช่วงเวลาไหน
ช่วงเวลาอันเนี้ยเขาเป็นรอบครับ หอยชนิดนี้จะออกลูกเป็นรอบก็คือ
อืม
รอบหนึ่งต่อหนึ่งเดือนก็คือ สามสิบถึงสี่สิบ ตัว เฉลี่ยต่อวันวันละ สองถึงห้า ตัว ใช้ระยะเวลาออกลูกภายในหนึ่งเดือน
อ๋อ ครับ
แล้วก็พักท้องอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน แล้วก็เจาะของใหม่
อันนี้เราขายยังไงฮะ
อันนี้ผมขายเป็นตัวครับไซส์นี้จะเป็นอายุ เจ็ดถึงเก้า เดือน ราคาต่อตัวหนึ่งที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อตัวครับ
อืม
รับประกันเคลมให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้ามีการตายเกิดขึ้นนะครับ
หอยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่จะออกลูกเนี่ยนะครับเขาจะนอนหงายครับ เห็นไหมถ้าอย่างนี้ยังยังไม่ออก ถ้าอย่างนั้นนะเตรียมแล้วเห็นไหมเปิดฝาเลย ลูกมันนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะนี่แม่มันกำลังนอนหงายออกลูก นี่ครับ ตัวนี้ตัวนี้ นี่เห็นไหมฮะ
อืม
นี่นอนหงายนี่ เนี่ยผมช้อนขึ้นมาไหนนั่นนะลูกเขาตรงนั้นนะฮะเห็นไหมจุดดำๆเนี่ย
ครับ อืม
นี่เห็นไหมครับ
แสดงว่าเพิ่งออก
แสดงว่าเพิ่งออกครับเพิ่งคลอดเพิ่งคลอดไปละลงไปหาแม่เขาละ
หอยโข่งคล้ายๆตระกูลคล้ายๆหอยเชอรี่นะพี่เขาจะเป็นสัตว์สองเพศในตัวเดียวกันออกลูกบนบกออกลูกเป็นไข่
อืม เออเป็นไข่เหมือนกันแต่อันนี้เป็นตัว
ครับผม ใช่ อันนี้ออกลูกเป็นตัวเลย
ใช่ครับ
ส่วนเรื่องอาหารหอยชนิดชนิดนี้นะครับพี่เขากินอาหารที่จมไม่กินอาหารที่ลอย
อืม
อาหารที่จมเช่นพวกขี้ตะไคร่น้ำที่ขึ้นโดยธรรมชาติที่อยู่กับพื้นหรืออยู่ข้างๆบ่อเรา
ครับ
ถ้าไม่มีขี้ตะไคร่น้ำเราเลี้ยงด้วยพวกผักต้มด้วยก็ได้ครับผักต้มเลี้ยงใช้ได้หมดเลยอ่าผักต้มเช่นพวกใบมะกอใบคะน้าใบผักกาดใบตำลึงใบชะยาใบผักบุ้งใบตำ ใบพวกนี้แต่ต้องต้มนะครับพี่
ให้มันจม
ให้มันจมใช่ครับต้มให้มันจมเขากินอาหารที่จมและอาหารที่อ่อน
ท่านทราบไหมครับว่า
มารับหน้าฟาร์มเนี้ย
เวลาเขาจัดส่งหอยไปให้ลูกค้า
ปล่อยลงได้เลย พอเช้ามาเห็นรอยตายสอง
เขาบอกว่าต้องให้หอยจำศีลก่อน
รอยตายเขาจะจุดของสีฟ้านะครับ
ลักษณะหอยจำศีลเนี่ยหมายถึงว่า
ขึ้นมาได้ครับจกมาให้ก็นิ่งนะครับ มาอยู่กัน
เขาจะสงบนิ่งเขาจะปิดปากเงียบ
เอ้ยก็จะตกลงไป
ถึงจะแห้งขนาดไหนก็โอเคไม่เป็นไร ไม่ต้องมีน้ำนั่นแหละคือเขาจำศีลแล้วก็ทางด้านผู้จำหน่าย
ก่อนแพ็ค
สามารถที่จะแพ็คใส่กล่องส่งถึงไหนถึงไหนได้ครับ
กรณีที่ไม่จำศีล
ใช่ครับอันนี้มารับหน้าฟาร์มผมก็จะใช้ฟางเปียกๆชื้นๆอย่างเงี้ยครับแพ็คไปให้ชั้นละห้าตัวแบบนี้ครับ
อืม ครับอ๋อ
อันนี้กรณีมารับหน้าฟาร์ม ปกติผมจะใช้ดอกจอกพอดีดอกจอกหมด <laughs> ด้วยครับ
ต้องอยู่เวลาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ก็ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงครับก็เอาลงน้ำก่อนภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมทานลักษณะแบบนี้นะครับ
อ่า แล้วน้ำที่เราต้องเตรียมรอนี่คือ
น้ำต้องที่ไม่มีคลอรีน
อืม
ครับผมถ้าเป็นน้ำฝนก็ต้องพักอย่างน้อยสักคืนหนึ่งถึงสองคืนถ้าเป็นน้ำคลองน้ำบาดาลพวกนี้ก็ต้องพักเหมือนกันนะครับคืนหนึ่งสองคืนให้มันตกตะกอนไปก่อนครับ ครับผม
อืมแล้วถ้าน้ำบาดาลล่ะ
น้ำบาดาลน้ำบาดาลเหมือนกันครับพักหนึ่งคืนถึงสองคืนเพราะบาดาลมันมีสนิมมีหินปูนต้องพกต้องพักให้
ประปา อืม
ยิ่งน้ำประปายิ่งแล้วเลยเพราะมันมีคลอรีนครับ
ตกตะกอนไปก่อน ใช่ครับถ้าน้ำประปามีคลอรีนควรพักนานกว่าเขานะครับควรพักสามถึง่ห้าวันนะครับน้ำคลอรีน
ใช
ก็ไปทำอะไรทานได้บ้างครับ
อาหารสามารถทำได้หมดเหมือนหอยขมบ้านเราเลยนะครับพี่หอยชนิดนี้ก็สามารถแกงคั่วหอยขม
อืม
ก้อยลาบจีกินได้หมดครับพี่หรือเอามาผัดกะเพราเอาเนื้อถ้าตัวใหญ่ก็จะเนื้อมาผัดกะเพราหรือ ผัดฉ่าอะไรนี้ก็ได้กินหมดครับ
รสชาติอ่ะ
รสชาติหอยชนิดนี้ไม่ขมไม่คาวเหมือนหอยบ้านเราเหมือนหอยขมบ้านเรานะครับจะหวานจะคล้ายๆหอยหวานนะครับถ้าไซส์ใหญ่ๆก็จะเหนียวหน่อยครับพี่ถ้ากำลังกินก็จะอยู่ประมาณสี่ถึงห้าเดือนอย่างนี้ครับ
อืม
ไซส์นี้พี่อันนี้จะไม่เหนียว
อืม กำลังกิน อืมอืม
ครับผมไซส์นี้จะยังไม่เหนียวกำลังกินครับสามารถบริโภคได้ตั้งแต่ไซส์เหรียญห้าขึ้นไปเลยจะอยู่อายุประมาณสามเดือนครึ่งขึ้นไปครับที่ส่งไปชัยภูมิครับ
โอ้
ร้อยห้าสิบตัวครับ
โอ้โหร้อยห้าสิบตัวอยู่ในนั้นหมดละ
ใช่ครับ
ตอนนี้คือส่งไปแล้วก่อนหน้านี้
สองร้อยตัวครับพี่
สองร้อยตัว
วิ่งไปส่งเขาถึงที่เมื่อวานนี้ครับ
เอาไปชัยภูมิเลย
ใช่ครับเมื่อวานไปชัยภูมิมาครับเมื่อวานไล่ส่งสามเจ้าครับ
ครับ
ลองส่งสามเจ้า
อ๋อส่งเองด้วย
ใช่ครับถ้าหลักร้อยตัวผมวิ่งไปส่งถึงที่ครับ
อืม
แต่อันนี้พอดีไปส่งมาแล้วเมื่อวานแล้วเขาสั่งเพิ่มอีกร้อยตัว
ครับ ซื้อไปอย่างเขาซื้อไปเลี้ยงอ่ะ แล้วผลผลิตก็เอาทำเอาไปทำอะไร
บางคนที่กรณีอย่างพระเจ้าเมื่อกี้เนี้ยเขาเปิดบินเปิดบินเพื่อขายคืนฟาร์มบางคนก็เป็นอาชีพเสริมเพื่อขายคืนฟาร์ม
อ่า อืม
อย่างได้เลี้ยงได้ประมาณไซส์เหรียญบาทเหรียญสลึงเหรียญบาทผมรับซื้อคืนตั้งแต่ไซส์เหรียญสลึง
ครับ
อย่างได้เหรียญสลึงเหรียญบาทเขาก็มาขายคืนฟาร์มเพื่อเป็นอาชีพเสริมต่อเดือนอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม
เพราะผม
ไม่ไม่แล้วคนซื้อไปบริโภคบริโภคอยู่อะไร
บริโภคตอนนี้ยังไม่มีขายเป็นบริโภคในท้องตลาดนะครับยังไม่มีขายเป็นกิโลเพราะว่าราคามันยังสูงอยู่
อืม ครับ ยังสูงอยู่ใช่
ช่วงนี้มันอยู่ช่วงขยายพันธุ์มันต้องรอราคาให้มัน
ครับ
คนเลี้ยงได้เยอะๆกว่านี้ก่อนราคามันก็จะเริ่มเบาลงมาครับ
อืมรู้ไหมตัวมันเท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้ไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบครับ
ใช่
ตัวนี้ร้อยห้าสิบ
อืม
ที่จับอยู่สามร้อย ครับที่จับอยู่เนี่ยสามร้อยบาท สองหอย
เราก็จะให้เขาหลับก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
หลับ
ก็คือจำศีล
<laughs>
จำศีลก็คือเก็บความชื้นอยู่ในตัวเอง พอโดนน้ำนิดนึงเดี๋ยวเขาก็ตื่น
อ๋อ คือเอาเอาขึ้นจากน้ำก่อน
ใช่ค่ะ ให้เขาหลับโดยแบบธรรมชาติ แห้งๆอยู่แห้งๆเงี้ยค่ะ
อืม
ประมาณอย่างน้อยก็สักยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาก็จะหลับ นะ
อ๋อ
ใช่ถ้าตัวไหนเขาตายเขาก็จะไม่หลับเขาก็จะปิดฝาไม่สนิท
เสร็จแล้ว
เราก็จะดูออก
เสร็จแล้วเราก็ถึงจะแพ็ค
ใช่
ภายในหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็อย่างน้อยก็ให้พ้นยี่สิบสี่ชั่วโมงไปแล้วเราถึงจะแพ็คค่ะ
อืม
ถ้าทำแบบนี้อัตราการรอดจะค่อนข้างเยอะ
แพ็คใส่กล่อง
ใช่
โดยไม่ต้องมีออกซิเจนก็ได้
ใช่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าประมาณแบบสี่เดือนขึ้นไปแล้วเนี้ยไม่ต้องมีออกซิเจนได้แต่ถ้าเล็กกว่าสี่เดือนลงไปต้องแพ็คออกซิเจน ใช่การแพ็คก็จะไม่เหมือนกัน
อืม การส่งนี่เขาก็สามารถอยู่ได้อีกกี่วันกว่าจะถึงผู้รับ
อืมอย่างน้อยก็สองสามวันอันนี้ขึ้นอยู่กับขนส่งด้วยถ้าไปโดนแบบขนส่งโยนแรงๆหรือวางตากแดดไว้นานๆก็อาจจะมีตายบ้างแต่ในกรณีที่ตายเรารับเคลมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม ครับ คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของหอยหอยขม รัตนะ
ครับผม
นะครับที่ขายอยู่จังหวัดลพบุรีกระจายไปทั่วประเทศเลยถือว่าเป็นสินค้าน่าสนใจอีกสินค้าหนึ่งก็ได้ชมเส้นทางการเลี้ยงแล้ว
ครับผม
นะฮะแล้วก็อยากให้เล่าให้ฟังนิดว่าเราจะสนใจติดต่อยังไงครับ
ติดต่อช่องทางเพจ Facebook นะครับชื่อหอยขมยักษ์รัตนะฟาร์มลพบุรี ทั้ง TikTok และ Facebook ชื่อฟาร์มเดียวกัน หรือมาที่ฟาร์มได้นะครับ เลยค้นหาใน Google Map ได้เลยครับ ชื่อฟาร์มว่าหอยขมยักษ์รัตนะลพบุรี จะขึ้นเป็น Google Map มาได้เลยครับ
ทันทีเลยนะครับอยู่ที่โกโก้นะฮะอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีของเรานี่เองครับเรามาพูดมาคุยกันก็อาจจะเป็นเส้นทางเศรษฐีเหมือนพี่ออสได้อีกคนหนึ่งนะครับก็น่าสนใจครับกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ต้องเอาใจใส่นิดนึงเราจะได้หอยขมยักษ์รัตนะไว้เลี้ยงไว้ทานไว้ส่งไว้ขายขอบคุณมากครับพี่ออสคร
ครับผม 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 ขอับคุณมากครับ
บ อ้าวไปไหนแล้วคุณออส
ไปส่งของครับพี่
โอ้โห ส่งหอยนะครับส่งหอย ส่งทุกวัน จะรวยเพราะหอยนะเนี่ย
ไม่ขับรถซิ่ง ไม่เล่นโทรศัพท์ ทุกครั้งที่ขับคาดเข็มขัดนิรภัยสวมหมวกกันน็อกทั้งคนซ้อนคนขี่สำรวจกันอีกทีใบขับขี่ขาดไหม ขาวแดงเขาห้ามมาจอด ขาวดำตลอดให้จอดรถได้ ข้ามถนนข้ามทางม้าลายแล้วจะปลอดภัยนะทุกๆคน
ไม่ขับ เมาเมาเมาไม่ขับ ตำรวจก็จับ ไม่ได้สักทีเพราะเป็นคนดี เมาแล้วไม่ขับ เมาแล้วไม่ขับนะครับ